ต่อไปนี้จะเป็นคลิปมีมยาวๆสิบนาทีไม่ยาวหรอกไปไปดูกันเถอะ โอ้ยนะเออโอ้โอ้โอ้เต็มหน้าเลยโอ้ยไม่สบายเลย เออเช้าแสนสดใสกับบ้านไม่ครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรนะ โอ้เดียวจะจะกินข้าวไหมอ่ะ เมื่อมีคนถามลงน้ำเย็นเป็นไงเป็นงี้ไง เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยนั่นไม่นั่นแหละนั่นแหละ บนเชี่ยอะไรวะไม่ได้เล่นเองก็หุบปากไป อืมแน่จริงก็เข้ามาสิ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่าจะว่าแอบแอบโป้ง หวัสดีมนุษย์ โอ้ยน้ำตกช็อกโกแลตแซ่บ เฮ้ย ๆเฮ้ยนั่นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยเจอรี่ เฮ้ยฟังเพลงดีกว่าอืมเฮ้ยเฮ้ยนึกอะไรออกแล้วไปกันดีกว่า นี่คือการล่าที่มหัศจรรย์ ในการพ่นน้ำเพื่อดักจับเหยื่อ เอ้ยมนุษย์มันคืออะไรเนี่ยมันน่ากินจังเลยอ่ะขอได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยขอกินหน่อยเฮ้ยไม่กินกันนี่ เออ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 เป็นทหารเออ อืมอืมเออยิงเออเออเออโอ้ย ไปเตะไปเลยเพื่อนนี่ไง เอาเชียร์ลูกบอลกู
So then that bitch gonna say she ain't wanna fuck with me because my beak was too small. Damn, for real, bro? Yeah, bro. So then I said, that's why I'm not finna fly to your house no more, bitch. Ah! Damn, where the hell that came from? Ah!
โอ้พระเจ้าดูหัวของชายคนนี้สิเขาไม่น่าใส่แว่นอย่างนี้เลยอ่ะเขาเอาแว่นไปใส่ตรงนั้นอ่ะมันมันหน้าตาคนเลยอ่ะ เอาละแล้วก็จะใส่ซอสนะซอสแล้วจากนั้นเราก็จะใส่เห็ดนะครับอ่าแล้วจากนั้นก็จะใส่อ่าเบคอนแล้วก็ อ่าหัวหอมแล้วก็ตามด้วยแฮมนะครับแล้วก็ใส่อ่าไอเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงใส่เยอะกันไปละเดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดหยุด
Look who's here.
ยิ้มก็ชอบใจ
ไม่ขุดรูไอ้
กูผิดอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้ออกไปไอ้
เอากูออกมาทำไม ในบ้านกู
นี่หาต่อเลยหาต่อไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้ย
เฮ้ยพวกดูนี่สิฉันมีอะไรจะให้พวกนายน่ะ
ไหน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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อยไหน
เอามาดูมามาดูมาดูกินไหมกินไหมฉันมีอะไรจะให้นายอ่ะนี่ไง
แบมือออกมาสิแบมือแบ เฮ้ย
ตี
Like, we know what they sound like.
ฮะ jump scare สุดน่ากลัว
Top cinco Scariest Jumpscares, Scary Alerts, número uno.
ระวังนะครับ อันนี้มันน่ากลัว มากอันดับที่หนึ่งนะครับ เอ้ยเอ้ยขอดูรถหน่อยเออเอ้ยนี่เอาฟันเฟืองออก เฮ้ย เฮ้ยยืนตันทางเลย ไปเลย
ก็ไอ้มันมาดแมนแฮนซัมเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันแมวนี่หว่า นี่จับหน่อยดีกว่า อ่าในดูซิมีปลา นี่เอาไป อ่าตามฉันมาเจ้าเหมียว
นี่นะครับคืออุปกรณ์ที่ไฮเทคและสุดยอดมาก
เฮ้ยเฮ้ย มีคนมาเฮ้ย ไม่ไหวละเออขอมุดหน่อยเออเออเมื่อกี้ใคร
อืมทำอะไรล่ะหนูไอ้เหี้ยล้อเลียนกูไอ้เหี้ยอุ้ย อุ้ยมึงกูไม่ไหวแล้วมึงล้อเลียนกูอุ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นพลังเฮ้ยทำอะไรวะ เตะแม่งเฮ้ยฉันต้องการลูกที่ดีกว่านี่เอาลูกปืนไปโอ้ โห โหเฮ้ยมาดูโล่งๆว่ะเสกเรือหน่อยดิ นี่ครับคือน้ำดีอืมน้ำเป็นน้ำที่ดีมากรสชาติอร่อยมากเลยนะครับเฮ้ยนี่เป็นน้ำที่อร่อยมากโอ้เชี่ยต้องตื่นโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังอยู่นี่หว่าโอ้ยโอ้นอนต่อดีกว่า เอ้ยเฮลพีพีซอยกูเด้ อืมเจ็ดร้อยยี่สิบ พี มีพีเจ็ดร้อยยี่สิบตัวหนึ่งพันแปดสิบ ไอ มี ไอ้เหี้ย โฟร์ เค แม่พองอ่ะ
Dale. Dale.
มีอะไร อือฮึน้ำบวกไฟเอ้ยเดี๋ยวออกมาเป็น obsidian what the fuck อ่าเอ้ย what the what the what ขอตรวจหน่อยนี่ไงตรวจตรวจอืมไอ้ไอ้มึงไปเกย์ทุกคนดูท่าบิดเขาสิครับ อืมบิดเอ้ยเออมาเพื่อนมาช่วยกันช่วยกันอ่าเรื่อยเรื่อยเลยเรื่อยเลยอ่าข้างบนเป็นไงบ้างกำลังเรื่อยเลยเพื่อนเออกำลังเรื่อยดีเลยอ่าครั้งครั้งนี้เป็นไงบ้างกำลังกำลังกำลังสตาร์ทเครื่องเลยรอก่อน
ในกล่อง Samsung Galaxy นะครับ เปิดมามีแค่เกลืออย่างนี้นะครับ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ยิงหนึ่ง เฮ้ย ปักสอง ถ้าสารละข้างจะเกิดอะไรขึ้นวะ นี่ไง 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 ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ไอ้เหมียว ไอ้มนุษย์หวัดดีเหมียว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
เฮ้ยเพื่อนกูมีอะไรให้ดูว่ะ
เฮ้ยมีอะไรวะ
โอ้โห เอามาดิ เอาเนื้อเอาไปกินไป
เฮ้ยไปแย่งกินนะไปกินไปแล้ว
เฮ้ยอยากกินข้างบนนะ
ขอขึ้นไปหน่อยได้ไหม ขึ้นไปนะ แกทำอะไรนะมนุษย์
ไม่นะแกทำอะไรเพื่อนฉัน นี่คือ บาร์วิว
โอ้ยน้ำมันยาวเกินขอตัดหน่อย ฟึบ
Hey, let me get a minute. Hey, let me get one too. Hey, let me hold one. Yeah, you get that right there. What the dog doing?
ชนหยอง มาดิ หยองหยองอ่ะ ไม่โดนดิ มาดิ หยอง อ่ะอ่ะ
I mean, if you poke him enough, he'll move. <gasps> Is he alive even?
อยากอยู่หรืออยากตาย
Pissed.
ผมเอาน้ำใส่ลงไปในแชมพูนะครับ มันบ้ามากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่าในนี้มันมีอะไรนะครับ ทุกคนครับดูนะครับ
From the top, make it drop, take the way.
ดูชี้อะไรกันวะ
เฮ้ยสุ่มดูสิสุ่มสามอันต่อกัน อะไรก็ได้แต่ขอสามอันต่อกัน
พ่องตาย
แม่สอนไว้ให้เอาความรู้เข้าสมอง หน้าต่อไป เอามาอืมความรู้ เฮ้ยเอ้ยอ่านทำไมเอาความรู้เข้าสมองดีกว่าเฮ้ยความรู้หน้าต่อไปมีทั้งรูปด้วย
เลมอน
โอ้ยมึงพอเถอะ เอาเออเอาเข้าไปเออเอาเออเออเอาเอาเออ อ่า
เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าผมเองก็มี Stand คิราควีน
ก็จบกันแล้วสำหรับมีมรวมมิตรสิบนาทีไม่ถึงสิบนาทีหรอกก็เป็นจริงก็แค่เก้านาทีกว่าๆเอง อ่าไอตอนอมตะอ่ะมันสิบนาทีไงทีนี้ผมอาจจะทิ้งเออไม่ใช่อาจทีผมจะทิ้งลิงก์สำหรับคลิปต้นฉบับที่ผมเอามานะครับก็ สวัสดีครับโชคดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย